สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะได้วิชาดีๆมาสอนได้เรียนเชิญอาจารย์ศรีหราชมุนีนามสกุลท่านยาวหน่อยนะคะ ชินะกีรติธนสารนะคะ อาจารย์ท่านจะมาเปิดวิชาด้วยพระลักษณ์หน้าทองนะคะ ซึ่งเวลานี้เราคุยกันง่ายๆว่าสายมูต้องมีนะคะ พระลักษณ์หน้าทอง สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ เราต้องมาคุยกันสักนิดนึงนะคะ มีการคุยกันก่อนหน้าว่าอาจารย์เรียนเชิญอาจารย์ท่านมานะคะ สอนวิชาพระลักษณ์หน้าทองเนี่ย ต้นตระกูลอาจารย์เนี่ย อาจารย์คุยให้ฟังว่าก็มีเชื้อสายทางด้านนี้ไม่พออาจารย์ยังได้วิชานี้จากพระโบราณมาอาจารย์คุยเลยค่ะ
ได้จากปู่
อาจารย์
ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เรืองจะเรียกเป็นเอ่อจะเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ก็ไม่เชิงเป็นเรียกว่าเป็นคนคอยเช็ดกระโถนคอย
ค่ะ อ่า
ดูแลอุปัฏฐากหลวงปู่เรืองวัดสว่างอารมณ์หนองใหญ่จังหวัดสิงห์บุรี
ค่ะ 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 อาจารย์เป็นคนสิงห์บุรีนะคะ
คนสิงห์บุรี
ค่ะเสร็จแล้วก็ตระกูลอาจารย์ก็มีเชื้อสายทางด้านเกี่ยวกับด้านทางเกี่ยวกับพิธีกรรมเกี่ยวกับทางด้านพราหมณ์มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีสืบเชื้อสายมาจากหมื่นพิจิตรกับหลวงรามธานี
อืมค่ะ ซึ่งตรงนี้คนโบราณเขาก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมค่อนข้างขลังนะคะ แล้วก็อาจารย์ได้วิชาตรงด้านนี้เกี่ยวกับด้านพระลักษณ์หน้าทอง จริงอาจารย์มีหลายวิชานะคะ แต่ว่ารอบนี้เรามาด้วยวิชาเรื่องของพระลักษณ์หน้าทองก่อน มีการคุยกันรอบนอก อาจารย์มีคุยว่าจริงๆแล้วบทบาทการจะครอบพระลักษณ์หน้าทองเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนทีเดียวเลยนะคะ เช่นอาจารย์พูดว่าขั้นที่หนึ่งต้องเป็นอะไรก่อนนะคะ
จริงๆแล้วพระลักษณ์หน้า พระลักษณ์หน้าทองนั้น
ค่ะ
ต้องครอบ
ขั้นที่หนึ่ง
เรียนจริงๆเลยมันต้องมีปี่พาทย์ราชโพนมีบายศรีเทพบายศรีพรหมและต้องเรียนวันจันทร์ขึ้นสองค่ำเดือนสอง
ค่ะ
เท่านั้น
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเลขสองเป็นเลขแห่งความเป็นเสน่ห์นะมันถึงต้องเรียนวันจันทร์
ค่ะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ หรือว่าวันจันทร์เดือนไหนก็ยังอกขอให้เป็นวันจันทร์ยึดไปก่อนใช่ไหมคะ
วันจันทร์ข้างขึ้น
ทีนี้ ค่ะข้างขึ้นไปก่อนนะคะทีนี้อาจารย์พูดกับพี่ว่าแรกๆว่าการสอนเนี่ยแรกๆคิดว่าจะสอนให้มาเป็นสามคาบหรือว่าสามรอบหรือว่าสามครั้งเช่นว่าการเรียนมันจะมีขั้นต้นว่าเป็นการเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเชิญเศียรก่อน
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ทีนี้พี่ปรึกษาอาจารย์ว่าถ้าการเรียนก็เลยอยากให้รวบรัดอาจารย์จะมีสามขั้นนะคะหนึ่งขั้นตอนการเชิญเศียรสองขั้นที่สองก็คือวิธีจุลเจิมการทำแป้งเจิมการทำแป้งทองแล้วถึงเข้าไปวิธีสุดท้ายนะคะก็คือวิธีการครอบนะคะซึ่งการครอบเนี่ยอาจารย์พูดว่าจริงๆแล้วบทบาทของมันเนี่ยถ้าให้ครบสูตรจริงๆแล้วจะต้องมีปี่พาทย์นะคะ
ปีพาทย์
จะต้องทำในในโบสถ์เท่านั้น
ประกอบพิธีกรรมในโบสถ์
ใช่ซึ่งพี่ก็มองว่าตรงนี้เนี่ยณปัจจุบันคนก็ค่อนข้างที่จะมา ใช้เรียกว่าอะไรคะใช้คำว่ารวบดีกว่าอาจารย์เนาะรวบเหตุเพราะว่าการจะ
รวบรวบรวบ รวบรัดตัดตอน
การจะไป เอ่อจ้างปี่พาทย์เนี่ยก็จะมีสมัยนี้ก็ต้องมี หกพัน ถึง หมื่นหนึ่งแหละจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการรวบที่เลยคิดว่าก็เลยอยากให้อาจารย์รวบในการสอนก็คือวิชาเนี่ยพระลักษณ์หน้าทองโดยอาจารย์ศรีหราชมุนีของเรานะคะหนึ่งวันเต็มๆนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า
ถูกต้องครับ เก้านาฬิกา
นะคะช่วงเช้าเก้านาฬิกาถึงช่วงเย็น
สิบ อ่าถึงหกโมงเย็น
ถึงหกโมงเย็นเลยนะคะหนึ่งวันเต็มๆเนี่ยซึ่งท่านจะแบ่งการสอนเป็นสามอย่างในหนึ่งวันนะคะซึ่งค่าอบรมก็จะอยู่ตรงแค่เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทณสาขาบางขุนนนท์ของเราแห่งนี้นะคะซึ่งเราจะเริ่มสอนเนี่ยมีการคุยกันแล้วว่าเราจะเริ่มสอนในจันทร์ที่เจ็ดสิงหาคมเดือนหน้านี้เออเดี๋ยวก่อนค่ะนี่มันมิถุนากรกฎาคมเดือนสิงหานะคะเดือนสิงหาวันจันทร์ที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะคะเวลา เก้านาฬิกาถึงหกโมงเย็นเลยนะคะหนึ่งวันเราสอนให้เต็มสูตรก็คือสามขั้นตอน
ถูกต้องครับผม ตามขั้นตอน
ใช่ไหมคะอาจารย์
รวดเลย
นะคะตอนนี้เสร็จแล้วก็เอ่ออาจารย์พูดว่ารายละเอียดของมันก็จะต้องมีการเรียนรู้อาจารย์อธิบายเลยค่ะขั้นที่หนึ่ง
ขั้นตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
การจะเชิญเศียรพระลักษณ์มา
ค่ะ
มาครอบ ครอบยังไงใช้ยังไง
ค่ะ
จะเจิมแป้งเจิมยังไงจนเจิมยังไงถึงจะเรียกว่าผงนะนะอาผงพระลักษณ์หน้าทอง
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะครอบประสิทธิ์ให้ลูกศิษย์ครอบอย่างไรครอบแบบไหน
ค่ะ
ประสิทธิ์คาถาใช้คาถาครอบใช้คาถาอะไรครอบประสิทธิ์
ค่ะ
และก็เชิญครูสุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุด
ค่ะ
เชิญพระลักษณ์มาประสิทธิ์กับศิษย์ผู้ที่เราจะครอบ
ค่ะ
นั่นแหละคือจุดสำคัญในการครอบเศียรพระลักษณ์หน้าทองตรงตามตำรา
ค่ะ ตรงตามตำราของโบราณเลยนะคะโดยเกจิโบราณเลยนะคะที่มีอาจารย์ได้รับการประสิทธิ์ประสาทมานะคะตรงนี้จะเห็นว่าอาจารย์จะมีรายละเอียดทั่วไปแล้วเนี่ยการเรียนนะคะเออสามขั้นตอนนี้ให้อาจารย์รวบรัดมาแต่การเรียนก็ยาวเลยนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะคะในหนึ่งวันถือว่าถูกมากเลยนะคะในวิชาพระลักษณ์หน้าทองโดยอาจารย์นะคะศรีหราชมุนีของเรานะคะเออเราจะเริ่มเปิดอบรมวันแรกครั้งแรกณสาขาบางขุนนท์ของเราแห่งนี้นะคะคือจันทร์ที่เจ็ดมิถุนายนนี้นะคะสนใจรีบสมัครกันด่วนเลยนะคะอันนี้ต้องเรียนเห็นตัวนะอาจารย์เนาะต้องมาเรียน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ต้อง ต้องจับมือในการทำ
ต้องจับมือเรียน
เรียนออนไลน์ไม่ได้
นะคะ อาจารย์พูดถึงตรงนี้เนี่ยการคำว่าเอ่อการเชิญเศียรอะไรต่างๆมันจะมีเขาเรียกอะไรคะ
จนเจิม
มันมีเขาเรียกอะไรลงยันต์อะไรอย่างนี้ไหมมันมีอะไร
ต้องมีการลงยัน
ใช่ไหม
เรียกว่ายันพระลักษณ์หน้าทอง
อืมอืมก็ต้องเขียนก่อนเรียนการเรียนเขียนให้
ต้องเขียนต้องเขียนต้องสอนเขียนชักสูตรยังไง
เขียนให้คล่องก่อน อืม
สูตรพระลักษณ์ ลงลงว่าบทนี้หน้าตั้งนี้ลงคิ้วลงตาลงจมูกลงหูลงคือลงคือทั้งใบหน้า
อืม ค่ะ ต้องไปนะกี่กี่จุดอาจารย์
ทั้งหมด
เก้า
ทั้งหมดเก้าจุด
เก้าจุดเก้าจุดนะคะ
เก้าจุด แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือตรงนี้กะโหลกทองคำ
อ๋อ
กะโหลกทองคำ
แต่ละจุดเนี่ยคาถาจะต่างกัน
แตกต่างกัน
ยันจะคนละตัวกัน
อย่างเช่น ด้านขวาอะอุอะมะ
ค่ะ
อ่าด้านซ้ายมะอะอุ
ค่ะ
แล้วก็ บอกอ่าใครใครสนใจมันเป็นมันต้องผ่านการประสิทธิ์ประสาทก่อน
ปฏิประสาทก่อนนะคะค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะอยากรู้ลึกๆอยากรู้จริงๆนะคะของจริงต้องมาที่นี่นะคะที่อาจารย์สีหราชมุนีของเราณสาขาบางขุนนท์ของเราเราจะเจอกันนะคะครั้งแรกนะคะเอ่อวันแรกที่อาจารย์ลงเริ่มสอนคือจันทร์ที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะคะช่วงเช้าเลยเก้าโมงเช้าเลยเปิดสมาคมมามากันเลยนะคะเอ่อถึงหกโมงเย็นนะคะในการสอนโดยการที่ท่านจะเริ่มเอ่อ
ยกตัวอย่าง บอกกล่าวครูบาอาจารย์ก่อน
คำว่า ใช่ไหมคะ
เบื้องต้น ต้องสอนให้ทำน้ำมนต์ก่อน
อ่าอาจารย์อธิบายเลยค่ะครั้งแรกค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเนี่ยจะพูดง่ายๆเราเรียนพลักษณ์นาทองไปแล้วเราเชื่อเป็นครูบาอาจารย์ไปครอบพลักษณ์ให้เขา
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเป็นครูบาอาจารย์เราป้องกันอาถรรพ์จากพลักษณ์นาทองของเราแล้วหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังอาจารย์จะสอนให้
อ่าวิธีป้องกัน
ต้องแก้อาถรรพ์ก่อนทุกอย่างโดยพลักษณ์เนี่ยเป็นครูเสน่ห์ด้านเมตตามหานิยมครูแรง
คุณแรงมากนะคะ
ครูแรงมากเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันอาถรรพ์คือทำน้ำมนต์ป้องกันเราก่อนก่อนที่จะไปทำให้คนอื่น
ค่ะ
นั่นแหละครับ
ค่ะขั้นแรกเลยนะคะ
ขั้นแรกต้องสอนก่อนทำน้ำมนต์อาถรรพ์กันการอาถรรพ์เพราะว่ามันเป็นวิชาชั้นสูงพลังนาทองเนี่ย
อ่า ค่ะ
มันต้องมีอาถรรพ์เป็นธรรมดา
เพราะกำเนิดของท่านของพระลักษณ์เนี่ยมาจาก
พงนารายณ์หรือเรียกง่ายท่านอวตารเพื่อมาช่วยพระรามรบกับทศกัณฐ์
ค่ะ อ่า อันนี้
ก็คืออนันต์อนันตนาคราชเพราะมีวรรณะสีทอง
ค่ะ ค่ะ
พระพระลักษณ์หน้าทองทำไมถึงเรียกพระลักษณ์หน้าทองเพราะพระพักตร์ท่านเป็นสีทอง
อ๋อค่ะ
พระรามทำไมสีเขียวเพราะเกิดมาจากองค์พระนารายณ์
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะนะคะที่ไปที่มานะคะที่ได้มาเรียนรู้กันลึกๆก่อนว่ากำเนิดของท่านแล้วก็ท่านแรงมากๆเลยนะคะนะคะแรงมากๆจึงต้องมีวิธีการทำน้ำมนต์ในการป้องกันแล้วก็วิธีการเรียนรู้ก่อนว่าจะเชิญเศียรยังไง
ใช่ เชิญยังไง
จะเชิญยังไงการเชิญเศียรต้องใช้คาถายังไง
เชิญเสียง มันมีคาถาเชิญท่านอยู่
นะคะ นะคะ นะคะตรงนี้นะคะซึ่งการที่จะทำเนี่ยเราไม่ใช่สักแต่คว้าเศียรได้กับคอไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเนี่ยก็
เออ
ครอบเฉยๆไม่ได้
นะคะ
อย่างนั้นเขาเรียกเอามาสวมหัวเฉยๆไม่ได้ครอบ
นะคะไม่ได้ครอบนะคะยังไม่เต็มสูตรนะคะไม่เต็มสูตรเพราะงั้นเนี่ยต้องการความศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างต้องมีสูตรของมันต้องมีหลักเกณฑ์ของมันต่อไปก็จะเป็นการทำวิธีทำแป้งเจิมต้องใช้แป้งของจังหวัดไหน
แป้งดีที่จริงๆก็ควรจะเป็นแป้งดินสอพองจากลพบุรีทะเลชุบศร
โอ้โห นะคะใช่พี่รู้เลยว่าแป้งเนี่ยต้องมีจังหวัดนะคะต้องมีจังหวัดไหนนะคะต้องเป็นแป้งจังหวัดลพบุรีนะคะอาจารย์ที่มีชื่อเสียง
สาเหตุทำไมถึงต้องใช้แป้งที่ลพบุรีทะเลชุบศร
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับ รามเกียรติ์อีกนั่นแหละ
อ๋อใช่ค่ะคำว่าทะเลชุบศรนะคะ
ทะเลชุบศร
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ หนุมานชนะเป็นพญาอนุชิตแล้ว
ค่ะ
ต้องการที่ที่สักแห่งหนึ่งคือเป็นเมือง
ค่ะ
พระรามก็แผงสอนไปตกที่ จังหวัดลพบุรี
อ่า
หนุมาน ก็ใช้หางปัก
ค่ะ
จนนั่นแหละเป็นขาวทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ
มันก็เกี่ยวกับตำนานของรามเกียรติ์เป็นดินขาวลพบุรีนะเป็น
ตำนานของเรา
ดินของลพบุรีเป็นเมืองลิงพูดง่ายๆเป็นเมืองของหนุมาน
อ่าเมืองลิงใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้น หนุมานก็เกิดจาก การอวตารของอาวุธของพระอิศวรผู้เป็นเจ้า
อืมค่ะหายมาที่ไปที่มาแค่นี้ก็สนุกแล้วนะคะเนี่ยแค่ฟังได้รื้อฟื้นโบราณคดีเก่าๆเนี่ยพี่ก็แบบสนุกกับเขาด้วยแล้วนะคะเนี่ยนะคะจึงได้เป็นที่มาของคำว่าทะเลชุบศรจังหวัดลพบุรีนะคะต้องไปเอาดินสอพองที่นั่นทีเดียวเลยนะคะ
ถูกต้อง ดินสอพองที่ทะเลชุบสอน
ถึงจะแบบได้ความศักดิ์สิทธิ์ของ
ได้ความศักดิ์สิทธิ์
ของการกำเนิดนะคะ
ที่ถูกต้องด้วย
ที่ถูกต้องด้วยนะคะนี่คือการเรียนวิธีจุลเจิมการจะเรียนวิธีจุลเจิมแป้งแป้งเจิมหรือแป้งทองคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าคุณจะต้องลงอักขระยังไงใช่ไหมอาจารย์ว่าคุณก็ต้องมานั่งเขียนอาจารย์ต้องมานั่งสอนก่อนเขียนอักขระยังไงใช่ไหมคะ
ถูกต้อง นั่งสอน นี่เหมือนกับอาจารย์สอนอักขระให้ด้วย
ใช่ไหมคะอยู่ในในเป็นการแถมอยู่ในนี้ด้วยนะคะแล้วก็อ่า
เป็นการแถม เพราะถ้า เพราะถ้าคุณเขียนอักขระไม่ได้นักศึกษาที่จะเขียนอักขระไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เลย
ก็เขียนพระลักษณ์หน้าทองไม่ได้
ใช่ใช่อันนี้ก็ได้วิชาอักขระการเขียนอักขระในให้ให้ให้ด้วยในนี้นะคะในหลักสูตรนี้แล้วก็คุณจะต้องเออรู้แล้วรู้แล้วเก้าจุดเก้าจุดน่ะหน้าตาเตอตั้งไหนก่อนล่ะใช่ไหมอาจารย์ข้างไหนก่อนล่ะใช่ไหมไม่ใช่สีสัวนึกจะปะตาข้างขาข้างไม่ใช่นะคะเขาต้องรู้
ใช่ใช่ ลงแต่ละจุด และถ้ายิงอ่าแล้วถ้ายิงยิ่งลงผิดชีวิตก็เปลี่ยน
<laughs> เป็นที่มานะคะว่าการเรียนต้องมีครูนะคะไม่มีครูไม่ได้นะคะการเรียนเนี่ยไม่มีครูเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็ยังไงก็ไม่รุ่งอาจจะรุ่งริ่งต้องมีครูนะคะที่จะประสิทธิ์ประสาทนะคะวันนี้เราพลาดไม่ได้เลยกับวิชาพระลักษณ์หน้าทองโดยอาจารย์สีหราชมุนีของเรานะคะสนใจท่านที่รอนะคะก็มีรอกันมาก่อนหน้าแล้วนะคะกว่าพี่จะหาอาจารย์ที่ดีๆมาสอนให้ได้วันนี้มาแล้วนะคะเรียนเชิญท่านเลยค่ะสมัครกันได้เลยนะคะณสาขาบางขุนนนท์ของเราเบอร์โทรที่ที่นี่คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง เบอร์อาจารย์ค่ะ
ศูนย์เก้าสอง เจ็ดสี่หก สองสี่ห้าเก้า
หรือตามด้านหน้านี้นะคะก็มีไว้ข้างหน้าเผื่อว่าคนจะได้อาจารย์ไม่ได้เขียนเบอร์โทรไว้เหรอคะเออเหรอคะไม่ได้จะได้เปิดนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์พูดอีกครั้งค่ะเบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรของอาจารย์ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดสี่หก สองสี่ห้าเก้า
ค่ะนะคะรีรันฟังดูนะคะว่าเบอร์อาจารย์ติดต่อได้หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะอาจารย์ขาแล้วว่าที่เรียนเนี่ยนะคะเออนักเรียนเนี่ยในหลักสูตรของเราที่เราสอน จุกๆเลยได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนี่ยในหลักสูตรทุกทุกขั้นตอนเลยนะคะ สามสี่ ขั้นตอนรวมแถมในการเขียนยันด้วยเนี่ยค่ะแค่เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยอาจารย์นักเรียนผู้มาเรียนเนี่ยจะต้องมีการเตรียมอะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่ต้องเตรียมตัวคือเตรียมตัวรับความเป็นสิริมงคลเท่านั้นถ้าพอ
ไม่ต้องเตรียมขันครูมา
ขันครูเนี่ยขอให้อาจารย์เตรียมไว้เองพอไม่ต้องอะไร
อาจารย์เตรียมไว้ให้อาจารย์จะเตรียมมาให้
เตรียมไว้ให้
อาจารย์จะเตรียมมาให้สรุปแล้วนะคะเพราะว่าการเรียนอาจารย์จะเตรียมขันครูมาให้นะคะให้ให้นักให้นักเรียนสะดวกสะดวกนะคะ
ต้องมีขันครู ถูกต้อง
เตรียมเงินมาค่ะสองร้อยเก้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับหัวใจนะคะที่จะลงมาเรียนที่จะมาเอาวิชาพระลักษณ์หน้าทองโดยอาจารย์สีหราชมุนีของเรานะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะเราบอกแล้วว่าท่านเนี่ยนะคะมีต้นตระกูลของท่านที่เป็นทางสายเชื้อสายทางด้านพราหมณ์มาและท่านเองก็ได้วิชาจากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเก่าแก่หลวงพ่ออะไรนะอาจารย์
หลวงพ่อนพวรรณวเสนานิมิตร
นะคะที่ถ่ายทอดมาให้นะคะรวมถึงตระกูลท่านก็ได้มาจากหลวงปู่เรือง
หลวงปู่เรืองวัดสว่างอารมณ์ครูหนังใหญ่
หลวงปู่เรืองนะคะ ดังมากนะคะค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อกันค่ะแป้งดินสอพองนะคะ
วัดสว่างอารมณ์จังหวัดสิงห์บุรี
อะไรนะคะทุ่งทะเลสอนอะไรจ้ะ
ดิน ทะเลชุบศรดินสอพอง
เออทะเลดินสอพองทะเลชุบศรนะคะเป็นยังไงนะคะค่ะเรียนเชิญนะคะอย่าพลาดวิชาดีๆแบบนี้นะคะณปัจจุบันนี้เราต้องมีเรื่องเกี่ยวกับด้านนี้เอาไว้เพื่อจะได้เสริมมงคลกันนะคะขอให้ท่านติดตามแล้วก็บอกต่อบอกต่อนะคะว่ามาแล้วนะคะพระลักษณ์หน้าทองที่ทุกคนเคยถามหากันอาจารย์เชิญลูกศิษย์และเชิญแฟนคลับตอนนี้นึงค่ะว่า ควรจะต้องมาเรียนเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอาเถิดว่าการมีวิชาพระลักษณ์หน้าทองนี้เรื่องเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นณหน้าทองเอ่ยสุวรรณหัตถาหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมเพราะอย่าลืมว่า ครูเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ก็คือครูพระลักษณ์หน้าทอง
ค่ะ
ก็ขอให้คนที่อยากมีความรู้ไว้ประดับตัวไว้ช่วยเหลือกับคนที่อยากมีความเมตตามหานิยมมาเรียนเถอะ อาจารย์อยากจะถ่ายทอดไม่อยากให้วิชานี้ตายไปกับตัวอาจารย์
ค่ะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยกับผู้ที่สนใจที่จะเรียนวิชาพระลักษณ์หน้าทองนี้
ค่ะ
สืบต่อไป
สืบต่อไปนะคะเป็นเป็นคลื่นคลื่นลูกหลังที่จะรับวิชาไปนะคะ
เป็น ถูกต้องครับถูกต้อง
นะคะที่จะรับวิชาไม่ให้วิชาเราสาบสูญนะคะเรียนเชิญได้นะคะวันนี้เราสองคนคงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ